หน้า 7 รู้จัก G ตัวพิมพ์ใหญ่ อ่านแล้วระบายสี G Girl ระบายสีตัวอักษรกันนะคะ และระบายสีภาพ Girl เด็กผู้หญิง ให้สวยงามค่ะ คัดตามรอยประ เด็กๆลากนิ้วตามให้คล่องก่อนลงมือคัดนะคะ เขียนเส้นโค้งก่อนค่ะ แล้วลากเส้นตามแนวนอน เส้นที่ 1 โค้งโค้ง เส้นที่ 2 ลากตามแนวนอน เขียนวงกลมล้อมรอบ G หาเจอไหมคะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่เอง เก่งจังเลย ทำแบบฝึกเสร็จแล้วดูที่มุมบนด้านขวา เด็กๆคิดว่าผลงานนี้เป็นอย่างไรคะ เลือกระบายสีในภาพเลยค่ะ ดีมาก พอใช้ หรือปรับปรุง แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกต่อไปค่ะ